สันติทัสสตาปราชกชาติกา เทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปัจฉัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ยังกินจิสมุทยธัมมัง สัพพันตังนิโรธธัมมันติสกัจจังธัมโมโสตโพ ติ ขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย กราบเท้าขอโอกาสพระเดชพระคุณ พระเทพมงคลวชิระรังสี พระ วิเทศรัตนาภรณ์คณะสงฆ์ วัดไทยกรุงวอชิงตันดีซีด้วยความเคารพนับถืออย่างสูงยิ่ง ขอเจริญพรท่านสาธุชนญาติโยมพี่น้องทุกคนทุกท่าน ที่ได้มาร่วมกันทำบุญใส่บาตร ฟังเทศน์ฟังธรรมประจำวันอาทิตย์นี้ ขอเชิญท่านทั้งหลายวางมือลงเสียทำจิตใจให้สบาย ทำร่างกายไม่ตึงเครียด ผ่อนคลายสบายสบายแล้วก็ฟังเทศน์ฟังธรรม เพื่อที่จะได้จดจำนำข้อคิดไปใช้ ในชีวิตประจำวัน เมื่อวานเด็กวัยรุ่นที่เมืองไทยเขาบอกว่าพระอาจารย์รู้สึกท้อแท้เหลือเกินตอนนี้ ขอธรรมะคติธรรมไว้ สักนิดหนึ่งได้ไหม ก็เลยบอกไปว่า สติมีไว้ไตร่ตรอง สมองมีไว้ขบคิด ชีวิตมีไว้ต่อสู้ ศัตรูมีไว้เพิ่มพลัง ความหลังมีไว้ให้เป็นครู ความรู้มีไว้ให้แก้ปัญหา เมตตากรุณามีไว้เพื่อให้เยียวยาสังคม ก็เลยบอกว่าให้มีสติให้มีเมตตาให้มี จิตใจที่เป็นสมาธิไว้ใน ปัจจุบันให้มากๆแล้วเราจะไม่ท้อแท้จะไม่หดหู่ วันนี้ก็ขออนุโมทนาคุณโยมแมว นิสากรพรายแสงเพชร ทำบุญเป็นเจ้าภาพกันเทศแล้วก็ทำบุญวันเกิดด้วย ในส่วนของ การแสดงธรรมวันนี้จะแสดงอยู่สองเรื่อง ก็คือเรื่องหนึ่งคือเรื่อง ความกตัญญูกตเวที ซึ่งเป็นรากฐานเป็นแก่นแท้ ของพื้นฐานของจิตใจมนุษย์ทุกชีวิตอยู่แล้ว ถ้าหากว่าคนที่มีเมตตาคนที่มีความกตัญญูกตเวที อยู่ในจิตใจนี้จะเป็น เหมือนกับเป็นพื้นฐาน ของชีวิต ให้มีคุณงามความดีให้มีความดีอยู่ในจิตใจ สมัยก่อนถึงบอกว่านิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูเป็นนิมิตหมายของคนดี จะไปอยู่ที่ไหน อยู่กับคนคนก็ปราณี อยู่กับผีผีก็รักษา อยู่กับเทวดาเทวดาก็ชื่นชม อยู่กับพรหมพรหมก็สรรเสริญ อยู่กับ ใครก็มีแต่ความจำเริญ มีแต่ความเจริญก้าวหน้า ความเจริญก้าวหน้าทั้งจิตใจ ความเจริญก้าวหน้าทั้งการงานทั้งชีวิต อันนี้คือความกตัญญูกตเวที ประการที่สองก็จะ แสดงเรื่องพลานุภาพของการสวดมนต์ อานุภาพของการสวดมนต์ เห็นพระเดชพระคุณหลวงตาเป็นตัวอย่าง 100 ปี 101 ปีแล้ว วันก่อนนี่มีคนมากราบบอกว่าหลวงตาขอให้สุขภาพแข็งแรง แต่คนที่บอกว่าให้หลวงตาสุขภาพแข็งแรงนี่ก็ลุกก็โอย นั่งก็โอย อายุเพิ่ง 50 กว่าๆอันนั้นคือพระเดชพระคุณหลวงตานี่พลานุภาพของการสวดมนต์ พระเดชพระคุณหลวงตาท่านจะสวดมนต์ทุกค่ำเช้า เป็นกิจวัตรนั่งภาวนาตลอดทุกวันเวลาตั้งเป็นร้อยปีมาแล้ว นี่คือ พลานุภาพของการสวดมนต์ ความกตัญญูกตเวที เป็นนิมิตหมายของคนดีอย่างไร ประวัติศาสตร์ ประเทศจีนนี่เขาเขียนไว้ในราชพงศาวดารจีนไว้ เป็นประวัติศาสตร์ 24 ยอดกตัญญู มีเรื่องหนึ่ง เกิดขึ้นที่มณฑลจางโจว มณฑลฉางโจว อยู่ทางทิศใต้ของ มณฑล เจ๋อเจียง เจียงซูหรืออะไรนี่แหละ พูดไปเพราะมันภาษาจีนเนาะ แล้วก็อยู่ทาง ฝั่งใต้ของ แม่น้ำแยงซี มีเด็กคนหนึ่ง เด็กคนนี้นี่เกิดมา ก็ร่างกายก็ ดี แล้วก็ ถึงเวลาเข้าโรงเรียน ไปโรงเรียน พอไปโรงเรียนแล้วนี่ พ่อไปเยี่ยมที่โรงเรียน พอพ่อไปเยี่ยมที่โรงเรียน คนทั่วไปก็ เด็กๆก็ มากลัว คือเห็นพ่อเด็กชายคนนี้ก็กลัว เพราะพ่อคนนี้ ตาบอด แล้วก็ถือไม้เท้าไปเยี่ยมลูก ลูกก็อายเพื่อน ลูกชายอายเพื่อนก็บอกว่า ต่อไปอย่ามาเด็ดขาด อย่ามาโรงเรียนอายเขาอะไรตอนนั้น ก็เรียนไป ทีนี้พอเรียนจบโตขึ้นมาก็แต่งงาน พอแต่งงานก็ หนีจากพ่อ คือแม่นี่เสียแล้ว หนีจากพ่อไปไกลเลย ไปอีกมณฑลหนึ่ง ไปอยู่อีกมณฑลหนึ่ง พอไปอยู่ไกลเพื่อที่จะไม่ให้พ่อตามไป พ่อก็อยู่คนเดียว ตาบอดด้วยก็ หาเลี้ยงชีวิต ด้วยตัวเองคนเดียว ที่เขาไปเนี่ยเพราะเขาอายภรรยาที่มีพ่อตาบอด พอไป ได้ ลูก3 คน คลอดลูก ภรรยาให้ลูกเขาได้3 คน เขาอยู่กันมาก็มีความสุขนะ วันหนึ่ง เขาอยู่หลังบ้าน ได้ยินเสียงเอะอะโวยวายอยู่หน้าบ้าน คือเด็กๆมันเล่นกันอยู่หน้าบ้าน แล้วก็มันร้อง กลัว ร้องด้วยความกลัว เขาก็ออกมา ปรากฏว่าเขาเห็นพ่อเขามาเยี่ยม เห็นพ่อเขามาเยี่ยม ก็เลยเห็นลูกตัวเองนี่กลัวพ่อ ก็เลยไปขับไล่พ่อนี่ ขับไล่พ่อ พ่อก็ด้วยความรักลูก ก็ กลับบ้านไป ทีนี้เขาก็มาอยู่นอนไม่หลับอาทิตย์หนึ่ง นอนไม่หลับอาทิตย์หนึ่งก็เอ๊ะ เราทำผิดหรือทำถูกเนาะนี่ เราก็มีลูกเหมือนกัน พ่อก็คงรักลูกเหมือนกับที่เรารักลูกในขณะนี้ ก็เลยเดินทางกลับบ้าน พอไปกลับถึงบ้าน พอไปถึงบ้านปรากฏว่าบ้านก็เงียบสงบ ก็ไปถามคนข้างบ้าน คนข้างบ้านเขาก็ยื่นจดหมายให้ ฉบับหนึ่งแล้วบอกว่า อันนี้คือพ่อเขียนไว้ให้นะ ก็เปิดอ่านดูก็อ่านบอกว่า ลูกชาย เวลาที่ลูกอ่านจดหมายนี้พ่อคงไม่ได้อยู่กับเจ้าแล้ว เพราะพ่อนี่เป็นโรค ปอดอักเสบแล้วก็ ไต วายเรื้อรังอะไรต่างๆแล้วก็ ที่พ่อตาบอดนี่เพราะว่าตอนเด็กนี่ ตอนเด็กเกิดอุบัติเหตุ ตอนเจ้าเด็กนะ ตอนลูกชายเด็กๆนี่ เกิดอุบัติเหตุ แล้วก็แม่ก็เสียชีวิตในขณะอุบัติเหตุแล้วก็ลูกชายนี้ตาบอด พ่อกลัวว่าลูกจะตาบอดก็เลยบอกให้หมอนี่ผ่าตัดเอาดวงตาของตัวเองไปใส่ให้ลูก อันนี้คือเป็นอย่างนี้นี่คือลูก พ่อถึงตาบอดมาถึงบัดนี้เพราะว่าพ่อเอาตาของตัวเองให้ลูก แล้วก็ไตข้างหนึ่ง ของพ่อนี่ก็คือเอาไตกับปอดนี่ก็เอาให้ลูกเหมือนกันพอเกิดอุบัติเหตุตอนนั้นเด็กเด็กมากแล้วกลัวว่าลูกจะเสียชีวิตก็เลยผ่าตัดดวงตาให้ลูกด้วยแล้วก็เอาปอดเอาไตให้ลูกคนละข้างด้วย อวัยวะที่สามารถจะเสียสละแบ่งปันให้กันได้ก็คือปอดสองข้างไตสองข้างแล้วก็ดวงตาแล้วก็ เกล็ดน้ำเหลืองเกล็ดเลือดอะไรพวกนี้ที่ท่านสรวุฒิไปบริจาคทุก3 เดือน อันนี้คือสามารถที่จะบริจาคให้กันได้ อันนี้ทีนี้พอลูกอ่านไปด้วยก็อ่านหนังสือไม่จบแล้วน้ำตาก็ไหลว่าเราไม่น่าทำแบบนี้กับพ่อ พ่ออุตส่าห์ให้ดวงตาแก่เราเราก็อายชาวบ้านเขาอายคนทั่วไปว่าพ่อเป็นคนตาบอดเงื้อเงื้อเงื่อมเงื่อมอะไรพวกนี้ ทีนี้มารู้ความจริงก็สายเสียแล้วอันนี้เป็นอย่างนี้ พระราชพงศาวดารจีนเขาก็เลยเขียนบันทึกไว้เรื่องหนึ่งเรื่องที่สองคือ กษัตริย์ ฮั่นเว่นตี้ กษัตริย์ฮั่นเว่นตี้นี่สืบราชวงศ์ต่อจากพระเจ้าฮั่นโกโจ ในสมัยราชวงศ์ฮั่น พระเจ้าฮั่นเว่นตี้นี่มีความกตัญญูต่อ พ่อแม่มาก เวลาที่แม่ไม่สบายนี่เขาจะไปเฝ้า ไม่ห่างสักก้าวเดียวพูดง่ายๆพระมารดานี่ก็ไม่สบายอยู่ล้มไม่สบายอยู่3 ปีเขาก็ไปดูแม่ก่อนที่จะไปบริหารราชการแผ่นดินก็จะไปดูแม่ไป เวลาคน แม่บ้านทำอาหารมาเขาก็ชิมก่อนเวลาเอายาให้แม่ก็จะชิมก่อนว่ามันขมไปไหมมันเค็มไปไหมมันหวานไปไหมมันอะไรต่างๆจะชิมก่อนแล้วก็จะให้ป้อนให้แม่ปรากฏว่าพระมารดา ไม่สบาย3 ปีเขาก็ไปทุกวันไปทุกเช้าทุกเย็น ไปหาแม่แล้วก็ไปกล่อมนอนไปอะไรพวกอันนี้เขาก็บันทึกไว้เหมือนกันว่าเป็นบุคคลเป็นกษัตริย์ยอดกตัญญู นั่นคือที่เล่าให้พวกเราฟังก็เพื่อให้ได้เห็นภาพว่า ประเทศจีนนี่เขาเชิดชู คนมีความกตัญญู24 ยอดกตัญญูนี่เขาจะเขียนบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ของประเทศจีน เพื่อที่จะได้สอนลูกหลานอนุชนรุ่นหลัง เดี๋ยวนี้ เห็นข่าวไหมเพราะ เมื่อเช้าดูข่าว ลูกชายติดยาแล้วก็ ไปฆ่าแม่ ใช่ไหม นี่ที่เมืองไทยมีเยอะแยะเลยพอไปเป็นทาสยาปรากฏว่า เห็นแม่เป็นศัตรูเห็นแม่เป็นอะไรไปขอเงินจากแม่20 บาทเพื่อที่จะไปซื้อยาบ้าแม่ไม่มีให้แม่บอกว่าจะเอาไว้ไปซื้อปลาทู มาตำน้ำพริกกินตอนเย็นนี้ ก็ฆ่าแม่อันนี้คือเรื่องราวที่เราควรจะสอนลูกสอนหลานให้รู้จักมีความกตัญญูว่า ถ้าหากว่าเราเกิดมานี่ถ้าไม่มีพ่อแม่เนี่ยเราไม่สามารถจะเกิดมาได้เราไม่สามารถที่จะมีชีวิตนี้ขึ้นมาได้ นั่นคือจึงเป็นเรื่อง จำเป็นและเรื่องสำคัญอาตมาภาพจึงได้นำสองเรื่องแห่งความกตัญญูนี้มาเล่าให้ฟังอันที่สองก็คือเรื่องพลานุภาพของการสวดมนต์ การสวดมนต์นี่มีในทุกศาสนาทุกศาสนาก็จะมีสวดมนต์ภาวนา มีอ้อนวอนพระเจ้ามีอะไรต่างๆตามแต่ทุกศาสนาก็จะสอนกันแต่อานุภาพของการสวดมนต์ของ ทางพระพุทธศาสนานี่ เสียงสวดมนต์นี่จะได้ยินไป ห้า หมายถึงว่า หนึ่งเปรตก็จะได้ยินเสียงสวดมนต์เป็นภาษาบาลีมีพุทธมนต์จะพ้นจากความทุกข์มีพุทธมนต์จะพ้นภัยพาลมีพุทธมนต์จะพ้นจากความ ภัยพิบัติอะไรต่างๆอันนี้ สวดมนต์เปรตก็ได้ยิน อสุรกายก็ได้ยินอมนุษย์ทั้งหลายก็ได้ยินเทวดาก็ได้ยิน หมู่มนุษย์ทั้งหลายก็ได้ยินและก็ชื่นชมสรรเสริญนี่พลานุภาพของการสวดมนต์ สมัยที่พระพุทธองค์ทรงพระประชวรนะ เมื่อพระองค์ทรงพระประชวรนี่ท่านก็จะให้ พระมหาจุนทะนี่ไปสาธยายโพชฌงค์เจ็ด โพชฌงค์เจ็ดนี่พระอาจารย์เจ้าคุณถนัด นำสวดเมื่อวานนี้ตอนทุกวันอาทิตย์ โพชฌงค์เจ็ดโพชฌงคปริตร พระมหาจุนทะก็จะ มา สาธยายโพชฌงคปริตรให้พระพุทธองค์ฟังพระพุทธองค์ก็ทรงหายประชวรพอทรงหายประชวรท่านก็สรรเสริญโพชฌงคปริตรว่า มีคุณธรรมสำหรับ นำให้พ้นจากทุกข์ได้อันนี้คือ เรื่องที่หนึ่ง ที่สอง เมื่อพระ คิริมานนท์ พระคิริมานนท์เถระนี่ไม่สบาย อาพาธหนัก พระพุทธองค์รู้ข่าว พระองค์ทราบข่าวก็ ส่งให้พระอานนท์ไปสวดสาธยาย สัญญา10ประการ สวดมนต์นะเป็นสัญญา10ประการให้กับพระคิริมานนท์ ได้ฟัง พอท่านฟังไปด้วยก็พิจารณาตามไปแล้วก็มีความสุขปรากฏว่าโรคภัยไข้เจ็บก็หายไป อันนั้นคือพลานุภาพของการสวดมนต์ดังนั้นขอให้พวกเราได้เข้าใจว่า เมื่อเรามาทำคุณงามความดีทุกๆครั้งนี่ พอเราได้ทำคุณงามความดีทุกครั้ง แล้วให้เราระลึกถึงไว้ในจิตใจ โยมดาวเขาบอกว่าเมื่อสักครู่นี้บอกอาตมาบอกว่าถ้าพระอาจารย์ ไม่ได้ทำอะไรที่คิดว่าอยากจะทำเพื่อพ่อแม่เพื่อครอบครัวเพื่ออะไรแล้วที่พอไม่ได้ทำแล้วมันจะกินแหนงแคงใจ เนี่ยมันจะกินแหนงแคงใจหมายความว่ามันจะตกค้างอยู่ในจิตใจเรา แต่ถ้าหากว่าเราได้ทำไปแล้วนี่ เราก็จะมีความสุขเกิดปีติ พอเกิดปีติแล้วนี่มันจะซาบซ่าน นึกถึงทีไรก็มีความสุขการทำบุญเหมือนกัน ที่เราได้ทำบุญนี่พอทำบุญแล้วให้มาระลึกนึกถึงไว้ในจิตใจแล้วให้เกิดปีติเกิดความซาบซ่านเกิดความเอิบอิ่มใจพอเกิดเป็นปีติแล้วมันจะส่งผลให้เกิดปัสสัทธิคือความสงบจิตใจความตั้งมั่นของจิตใจนึกถึงบุญก็มีความสุขมันก็จะส่งผลให้เกิดความสุขทุกครั้งพอเกิดความสุขเสร็จแล้ว เราก็จะ มีจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิ แล้ว นึกถึงบุญเราก็แผ่เมตตาแผ่บุญแผ่อะไรต่างๆให้คนอื่นได้รับได้ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องอะไรต่างๆนั่นคือในส่วนของการทำคุณงามความดีการสวดมนต์ภาวนาก็เหมือนกันในวันนี้ก็คงคิดว่าพอสมควรแก่เวลา ขออานุภาพ แห่งบุญที่พวกเราได้กระทำบำเพ็ญทั้ง ได้ทำบุญใส่บาตรได้ฟังเทศน์ฟังธรรมได้รักษาศีลได้ทำจิตใจให้เป็นบุญเป็นกุศลเป็นสมาธิขออานุภาพแห่งบุญจงเป็นผลดลบันดาลอภิบาลคุ้มครองรักษาให้ทุกคนทุกท่านมีความสุขปรารถนาสิ่งใดขอให้สำเร็จมีความมุ่งมีความสุขความเจริญโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ